ความเชื่อของคนโบราณนี้ที่ไม่ถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องของการรับประทานอาหารการกิน ซึ่งก็มีความเชื่อหลากหลายนะคะ แล้วแต่ละภูมิภาคหรือว่าแล้วแต่ละท้องถิ่นก็มีสำหรับความเชื่อที่ไม่ค่อยจะถูกต้องนักกับหลักการของการแพทย์ ซึ่งความเชื่อต่างๆนะคะที่โค้ชสรุปมาให้นะคะ เท่าที่เราเจอกันบ่อยๆ ก็จะมีประมาณ ห้า ความเชื่อด้วยกันสำหรับความเชื่อในเรื่องของการรับประทานอาหารนะคะ ที่ไม่ค่อยจะถูกต้องเท่าไหร่นะคะ ความเชื่อแรกนะคะ คนโบราณก็จะมีความเชื่อว่าหรือบางคนอาจจะไม่โบราณก็ได้นะคะ มีความเชื่อว่าการที่คุณแม่ตั้งครรภ์ดื่มนมในปริมาณมากๆ จะทำให้ลูกเกิดมามีผิวขาวผิวนวลนะคะ ผิวเหมือนนม ซึ่งสิ่งนี้ไม่ถูกต้องค่ะ คุณแม่ดื่มนมมากจนเกินไปนะคะ บางคนคุณแม่นะคะ ผิวคล้ำผิวดำ แล้วอยากให้ลูกเกิดมาขาวกินนมวันละเป็นลิตรเลยก็มี ซึ่งไม่ควรนะคะ เพราะโอกาสที่จะทำให้ลูกของคุณแม่เนี่ยเกิดมาแพ้นมวัวก็มี เพราะฉะนั้นถ้าเป็นคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ จะต้องการดื่มนม ต้องการได้รับแคลเซียมจากนม ก็ควรดื่มให้พอเหมาะนะคะ วันละ หนึ่งถึงสอง แก้วก็พอนะคะ หรือถ้าจะให้ดีก็ดื่มเหมือนที่เราเคยดื่มเป็นประจำตอนไม่ตั้งครรภ์ก็ได้คือวันละประมาณหนึ่งแก้ว เพื่อลดโอกาสการแพ้นมของลูกที่จะเกิดมาความเชื่อที่สองนะคะ ก็คือมีความเชื่อว่านะคะ นี่อาจจะโบราณจริงก็ได้ ถ้าคุณแม่ตั้งครรภ์นะกินผักหรืออาหารที่มีลักษณะเป็นเครือเป็นเถาวัลย์นะ จะทำให้คุณแม่คลอดลูกยาก คลอดลูกเนิ่นนานนะ ซึ่งความเชื่อนี้ไม่ถูกต้องแน่นอนนะ หากคุณแม่มีการเบ่งคลอดที่ยาวนาน คลอดธรรมชาติที่ยาวนานนะ คุณหมอพยาบาลก็ต้องรายงานแพทย์นะคะ เพื่อพิจารณานะ สิ้นสุดการตั้งครรภ์อาจจะผ่าคลอดไหมดูดช่วยหรือใช้ครีมช่วยไหมคะ ไม่มีการคลอดที่ยาวนานเหมือนเครือเหมือนเถาวัลย์แน่นอน เพราะฉะนั้นคุณแม่ก็สามารถรับประทานได้นะคะ หากเป็นเครือเถาวัลย์หรือเป็นผักใบเขียวเนี่ยก็ดีมีประโยชน์นะคะ ความเชื่อที่สามนะคะ ก็คือมีความเชื่อว่านะคะ คุณแม่ รับประทานเฉาก๊วยดื่มกาแฟดำดื่มโอเลี้ยงนะคะ หรือว่าดื่มอะไรเครื่องดื่มที่ดำๆนะ จะทำให้ลูกเกิดมาผิวดำนะ ซึ่งอันนี้ไม่ถูกต้องผิวของลูกนะ ขึ้นอยู่กับกรรมพันธุ์ของคุณพ่อคุณแม่ การที่ลูกจะผิวคล้ำผิวดำไม่ได้เกี่ยวกับอาหารที่คุณแม่รับประทานแต่อย่างใด การที่คนโบราณอาจจะไม่อยากให้คุณแม่รับประทานเฉาก๊วย เพราะว่าเฉาก๊วยต้องทานกับน้ำตาลน้ำเชื่อมนะ ถึงจะหวานๆ อ่า อันนี้ก็อาจจะมีส่วนนะ เดี๋ยวคุณแม่เป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์ หรือการทานพวกโอเลี้ยงกาแฟนะ ทานบ่อยๆก็มีคาเฟอีนสะสมนะ ส่งผลให้คุณแม่นอนไม่หลับพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ ก็เลยเอาความเชื่อที่บอกว่าทานประจำทานบ่อย โอกาสที่ทำให้ลูกผิวดำ อันนี้ไม่ถูกต้องนะคะ แต่ทานบ่อยก็ไม่ดีเช่นกัน ข้อที่สี่นะคะ มีความเชื่อว่า การที่คุณแม่ตั้งครรภ์ท้องอ่อนๆนะคะ ดื่มน้ำมะพร้าวเนี่ยจะทำให้แท้งนะคะ ถ้าคุณแม่ดื่มในปริมาณที่ไม่มากจนเกินไป คือไม่เกินวันละหนึ่งลูก หรือสองลูกไม่เกินนี้นะคะ โอกาสที่จะทำให้แท้งเนี่ยน้อยมากๆ ถึงแม้น้ำน้ำมะพร้าวนะคะ น้ำมะพร้าวเนี่ยจะมีฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะ ที่อาจจะส่งผลทำให้แท้ง แต่ต้องดื่มในปริมาณที่มากจริงๆนะคะ ดื่มมากจริงๆ ถือมีโอกาสทำให้แท้งคุณแม่ตั้งครรภ์บางคนที่แพ้ท้องเยอะๆ คุณหมอก็อาจจะมีการแนะนำนะคะ ให้ดื่มน้ำมะพร้าวได้ แต่เน้นย้ำว่าต้องเป็นน้ำมะพร้าวสดๆนะคะ ไม่ใช่น้ำมะพร้าวผสมน้ำเชื่อม แล้วก็ดื่มแค่วันละหนึ่งลูกก็พอ แล้วบางคนก็มีความเข้าใจว่าดื่มน้ำมะพร้าวเยอะๆนะคะ จะทำให้ลูกเกิดมาไม่เป็นไข่ อันนี้ก็ไม่ใช่นะคะ ลูกเกิดมาจะเป็นไข่ก็คือเป็นการคลอดก่อนกำหนดนะ จึงจะส่งผลทำให้มีไข่นะคะ แล้วก็ความเชื่อที่ห้านะคะ เชื่อว่า คุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ รับประทานอาหารรสเผ็ดจัดจะส่งผลทำให้ลูกเนี่ยมีผมน้อย อันนี้ก็ไม่เกี่ยวเช่นกันนะ ผมจะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับกรรมพันธุ์นะ ไม่ได้เกี่ยวกับอาหารที่ลูกรับประทาน ที่คุณแม่รับประทานอาหารรสเผ็ดจัดขณะตั้งครรภ์แต่อย่างใด เพราะฉะนั้นความเชื่อนี้นะ คุณแม่ตั้งครรภ์ก็ฟังหูไว้หูนะคะ ก็ไม่ควรที่จะยึดถือหรือปฏิบัติมากนะคะ ถึงแม้บางครั้งผลลัพธ์อาจจะเหมือนกันนะคะ แต่ความเชื่อที่ห้ามทำหรือห้ามรับประทานนะคะอาจจะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นคุณแม่ก็ต้องใช้หลักทางการแพทย์หลักของเอ่อการไปฝากครรภ์ถามคุณหมอคุณพยาบาลที่ฝากครรภ์นะคะ ว่าอาหารเหล่านี้รับประทานได้หรือไม่จะดีกว่านั่นเองค่ะ